น่าจะเพิ่งติดหรือเปล่า
อีซูซุสีดำนะคะบใบไม้ต่อเต่า 9439ตรังนะคะกรุณาเลือกรถของท่านนะคะ
ที่สองนะครับท่านที่สองจะได้อะไรลุ้นหรือก่อนนะครับมอเตอร์ไซค์หรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับลองดูนะครับโอ้โหแกะยากนะผู้ใหญ่ครับ ครับผม อ้าว
เรา
รางวัลที่ได้นั่นก็คือพัดลมอุตสาหกรรม 18 นิ้วนะครับผมโอ้โห
Wow.
เยี่ยมเลย 18 นิ้วไม่ธรรมดาเย็นฉ่ำแน่นอน
ทีนี้ไปนอนเย็นสบายเลยค่ะ เย็นฉ่ำชื่นใจ
นะครับนะครับ
ลูกมันจะสักๆหน่อย
โอ้โหจริงป่ะครับ
พยายามล้วงลูกที่มันสักๆหน่อยจะได้เนี่ยมอเตอร์ไซค์นี่ต้องสากเยอะกว่า
นะครับ นี่ พยายามนะครับพยายามล้วงลูกสักษาที่ผู้ใหญ่บอกนะครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอครับ
ค่ะเชิญท่านนายอำเภอนะคะ
เป็นนายครับเดี๋ยวนายอำเภอท่านจะมอบก่อนนะครับ
เอาคนเดียวคนเดียว เอาจับอีกจับอีกนะ
เอา
ค่ะจับ
ครับเรียนเชิญครับ
ตู้เย็นนะฮะนี่ครับครับ
เลยค่ะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เมื่อกี้บอกเคล็ดลับไปแล้วนะพยายามให้สากที่สุดเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ตู้เย็นดีกว่าฮะ อ้าว เดี๋ยวท่านนายอำเภอเบญจวรรณฟักแก้วจะให้เกียรติมอบตู้เย็นนะครับโอ้โห 4.8 คิวนะครับถ่ายรูปด้วยนะครับที่ระลึกนะครับมอบเลยนะครับ
โอ้ มีอีกหนึ่งรางวัลนะคะมาอีกแล้วค่ะตอนนี้ลุ้นกันนะคะว่าเป็นรางวัลอะไร
เชิญครับ
เต็มถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป
เชิญครับโอ้โหนี่ครับแจกจริงครับวันนี้ท่านนายอำเภอห้วยเจ้านะครับให้เกียรติมอบรางวัลนะครับตู้เย็น
โอ้ใช่ไหมเนี่ย
4.
Korea, the best moving theme park in Thailand. We are Siam Carnival Funfair. We have more than 20 years experience.
นะครับ หมายเลขต่อไป2หลัก2ตัว12ครับ12นะครับ เลข12ครับ เบอร์12นะครับ หมายเลขต่อไป2หลัก2ตัว22ครับ22นะครับ เลข22ครับครับกุ้ง19ครับ เลข19ครับ เบอร์ครับแถวตั้งแถวที่2ครับ17 12เลข4 19ครับถูกต้องนะครับแล้วก็บิงโก มีเพิ่มอีกไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับรอบนี้มีคนเดียวนะครับแจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านนะครับ บาทนะครับเลือกบัตรได้เลยนะครับเดี๋ยวพนักงานจะเดินมาเก็บนะครับเลือกบัตรได้เลยนะครับ4ใบ50 บาท8ใบ60 บาท15ใบ100นะครับ แจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านนะครับ อีกคนเดียวแจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านนะครับเลือกบัตรได้เลยนะครับแจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านนะครับ อีกคนเดียวแจกตัวใหญ่นะครับอีกคนเดียวไม่มีแจกตัวเล็กนะครับ22นะครับ22นะครับ
คนโสดมีอยู่สองประการ
ประการแรก
คือประการแรกคือแบบไม่สนใจใครเป็นคนรักสันโดษ
ประการที่สอง
ไม่คิดสนใจใคร
หนูน่าจะ
ต้องประกอบมันนะ ใช่จับที่เดิม
โอ้โห ใหญ่มาก อุ้ยอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยสูงอยู่นะ
ปรับเลื่อนได้ลงได้ที่ปลาร้าของแบบ คิดยังไงเซฟพัดลมแบบนี้นะ
อืม
ก็มองอยู่เหมือนกันแต่ไม่ได้โตขนาดนี้หรอก
ตัวอย่างใหญ่ สีเทาอ่อน สีม่วง